สวัสดีทุกคนวันนี้บ่าวเพชรจะพามาเที่ยวตลาด วัดตระพังที่เมืองเก่าสุโขทัยเด้อ ตลาดสะอาดสะอ้านน่าเดิน เมืองเก่าสุโขทัย นี่อะไรล่ะเนี่ย อ๋อไก่บ้าน เปิดทั้งวันเหรอตลาดที่เนี่ย6 โมงเย็นเช้ามายังเจอเลย
มี ไอ้มันมาไม่มี
โอ้ลูกกระหล่ำเนี่ยดอกงามๆทั้งนั้นเลย โอ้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  ดูดิ พี่มะม่วงอะไรเนี่ย ฮะ โชคอนันต์อ๋อโชคอนันต์พี่เอาโลหนึ่ง ได้กี่ลูกนี่โลหนึ่งเนี่ย
ประมาณสี่ลูก
สี่ลูก
ห้าลูก
สี่ลูกต้องกินไม่หมดหรอก ตลาดนี้6 โมงก็มีอะไรแล้วเนาะ
วันนี้มันมีตลาด
ดีโอกาสดีวันนี้มาแต่หัววันได้มาเจอ
เนาะ
ได้มะม่วงไปกินแล้ววันนี้20
บาทที่บาท
อ้าว
อันนี้เป็นแตงไทย
อ้าว
อันนี้เป็นมะม่วงแตงไทยเป็น
ตกลงเป็น30เหรอ
30 บาท
เป็นโล30ฮะ
บาท10 บาทเนาะ
ที่เห็นป้ายนี้20 บาทก็คือแตงไทยนะ <laughs> มะม่วงนี่30โอเคละวันนี้ได้ส้มตำไปกินละได้ส้มตำได้ มะม่วงไปกิน เข้าที่พักแล้ววันนี้นอนสุโขทัยครับทุกคน นอนสุโขทัยมาเที่ยวสุโขทัยก็ต้องนอนสุโขทัยก่อนพรุ่งนี้ไปต่อ เนี่ยตลาดวัดตะพังทองตรงนี้ที่เรียกว่าตลาดวัดตะพังทอง นี่คือวัด สุโขทัยเมืองเก่า อันนี้คือทางเข้าวัดตระพังทองเด้อ ไม่ใช่ทางเข้าตลาดนะแต่ว่าตลาดก็อยู่ในนี้แหละอยู่ในเขตนี้แหละแล้วก็มันอยู่ในวัดเขตวัดเนาะก็เรียก ตลาดวัดตระพังทอง โอเคจบแค่นี้ก่อนนะครับผมคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับผม